อันนี้เฮาก็มาถึงจุดบรรณศาลาที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นใช้ฉันภัตตาหารเช้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ว่าเขตบริเวณวัดหั้นกว้างใหญ่ไพศาลอีหลีพ่อแม่พี่น้องบ่กว้างจั่งใด โอ้พื้นที่ตั้ง พันสี่ร้อย กว่าไร่พ่อแม่พี่น้อง ข้อยก็บ่ได้ถ่ายให้พวกเจ้าได้เบิ่งเนาะว่ามันสิมีความกว้างหนาส่ำใดบ่ถ่ายบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเฮามาเห็นส่ำนี้เฮาก็รู้แล้วว่าเป็นวัดที่บุญบารมีครูบาอาจารย์อีหลีเด้ออันนี้ก็สิเป็นพัทธสีมายังพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ใช้ลงอุโบสถศีลสูตรโอวาทาพระปาติโมกข์นั่นเองพ่อแม่พี่น้อง ข้อยมาเข้าด้านทางหลังเนาะอันนี้ก็สิเห็นองค์หลวงพ่อพระพุทธชินราชจำลองที่มีความสวยงามพ่อแม่พี่น้องและก็